ท้ายของประเทศไทยและแหล่งสุดท้ายของโลกที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์และเป็นเป้าหมายที่จะถูกลักลอบตัดบนเทือกเขาพนมดงรักรวม 42 กลุ่มในเนื้อที่กว่า 197,500 ไร่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา 11 กลุ่มพนมดงรัก 10 กลุ่มยอดโดม 5 กลุ่มห้วยทับทันห้วยสำราญ 5 กลุ่มอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย 8 กลุ่มเขาพระวิหาร 5 กลุ่มและอุทยานแห่งชาติตาพระยา 4 กลุ่มควบคู่กับการปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติในเส้นทางลำเลียงโดยได้มีการจัดชุดปฏิบัติการของหน่วยขึ้นตรงกองกำลังสุรนารีตลอดแนวชายแดน
จะใช้กำลังที่ป้องกันชายแดน เฝ้าตรวจนะครับในช่องทางชายแดน สำหรับในพื้นที่ตอนในนั้นก็จะใช้ตำรวจภูธรนะครับในปมคมนาคมสำคัญ ก็จะใช้ทาง ตำรวจภูธรแล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนั้นมาในการสกัดกั้น
ในห้วงที่ผ่านมาหน่วยขึ้นตรงกองกำลังสุรนารีได้บูรณาการป้องกันการลักลอบตัดไม้พยุงตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2554 จนถึงปัจจุบันนี้สามารถจับกุมผู้กระทำผิด 740 ครั้งได้ผู้ต้องหา 625 คนแยกเป็นคนไทย 129 คนชาวกัมพูชา 469 คนมีการใช้อาวุธปะทะ 62 ครั้งของกลางไม้พยุง 9,784 ท่อนเหลี่ยมไม้พยุงแปรรูป 1,708 แผ่นรวมปริมาตรไม้พยุง 61,967 ลูกบาศก์เมตรเลื่อยมือ 112 ปื้นเลื่อยยนต์ 192 เครื่องและรถยนต์ดัดแปลงพร้อมอุปกรณ์ชักลากอีกเป็นจำนวนมาก ครับต้องยอมรับสภาพป่าที่เหลืออยู่ข้างล่างนี้เหลือจำนวนน้อยเต็มทนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้พยุงและไม้อันทรงคุณค่านะครับดังนั้นจิตสำนึกของพี่น้องประชาชนควรจะมีส่วนร่วมกับหน่วยทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปกป้องผืนป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยและในโลกนะครับ ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพณรงค์ปองเต้ารายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ